จากกรณีที่มีผู้โพสต์ข้อความระบุเกี่ยวกับการพบรอยเลื่อน 2 จุดเสี่ยงที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งพาดผ่านพื้นที่ในเมืองแม่ออนและแม่อายนั้น ล่าสุดทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าว และพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริง ซึ่งกลุ่มรอยเลื่อนแรกคือกลุ่มรอยเลื่อนแม่ทา พบพาดผ่านหลายอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่อำเภอพร้าวอำเภอแม่ออนอำเภอสันกำแพงอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอแม่ริมอำเภอแม่แตงอำเภอเชียงดาว รวมถึงอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนและอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย กลุ่มรอยเลื่อนที่ 2 คือกลุ่มรอยเลื่อนแม่จันพาดผ่านอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่อำเภอฝางอำเภอแม่อาย รวมถึงอำเภอในจังหวัดเชียงรายได้แก่อำเภอแม่จันอำเภอเชียงแสนอำเภอดอยหลวงและอำเภอเชียงของ และต่อเนื่องไปในประเทศลาว ซึ่งบริเวณรอยเลื่อนทั้งสองเคยเกิดแผ่นดินไหวและสร้างความเสียหายให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงตั้งแต่ปี 2538 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันทำให้ประชาชนเกิดความกังวลใจผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จึงได้สั่งการให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ตรวจสอบพื้นที่บริเวณกลุ่มรอยเลื่อนแม่ทาและกลุ่มรอยเลื่อนแม่จันโดยให้ความสำคัญกับการป้องกันและการเตรียมความพร้อมรับมือหากเกิดสถานการณ์แผ่นดินไหวขึ้นจริงในอนาคต